สั่งไว้เถอะครับ ตัวนี้นะ เวลาที่เราทำของตกหล่นมันหยิบขึ้นมาได้ง่ายจริงมาแนะนำพี่ๆนะครับ ตัวนี้เป็นตะขอแม่เหล็กแรงสูงและขายดีมากๆ คลิปหลักผมไปเกือบ 200,000 วิวแล้วนะครับ อย่างพี่ที่เขาคอมเมนต์มานะครับว่าทำของนะทำกุญแจตกหล่นท่อระบายน้ำเนี่ยถ้ามันหล่นบนพื้นแบบนี้มันก็ง่ายนะครับแต่ว่าลงในท่อระบายน้ำเนี่ยยากนะ เราซื้อแม่เหล็กไว้ใช้งานนะครับมันดูดติดขึ้นมาได้เลย พวงกุญแจหนักๆก็สามารถยกขึ้นได้แน่นอนครับแบบนี้นี่เอาขึ้นมาได้ง่ายๆเลย หรือว่าถ้าใครทำประแจหล่นอ่ะผมยกตัวอย่างเป็นคอม้าเลยพี่ลองดูครับ นี่ประแจคอม้าหนักๆนะครับ เอาแม่เหล็กตัวนี้ลงไปจับขึ้นมาได้ไหมเดี๋ยวลองดูกัน นี่ครับ มันก็ดูติดขึ้นมารับน้ำหนักได้ดีด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นนะเอาตัวนี้ไปไว้ใช้งานกดกันที่ตะกร้าได้เลยนะครับ ยิ่งสั่งเยอะยิ่งมีส่วนลดนะครับ
ดูดได้แน่นดูดได้หนึบมากๆ ต้องออกแรงกัน 2 มือเลยนะครับ กว่าจะดึงออกนะวันนี้มาแนะนำนะครับ เป็นตะขอแม่เหล็กแรงสูงนะครับ ตัวนี้รับน้ำหนักได้ดีเลยนะครับ การใช้งานก็เอาไปดูดติดกับพื้นผิวที่เป็นโลหะได้เลย ขนาดประมาณ 2.5 เซนเท่านั้น รับน้ำหนักได้ดีมากๆ ฟังเสียงที่มันดูดติดโลหะ โอ้โห แน่นจริงๆนะครับ เดี๋ยวมาทดสอบดูนะสำหรับการใช้งานเอาไปแขวนนะไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือช่างนะครับ หรือว่าจะเป็นพัดลมแบบนี้ก็แอบลุ้นเหมือนกันนะว่ามันจะหล่นไหมนะครับ เดี๋ยวประคองไว้ก่อนนะ โอเค ปล่อยมือแล้วอ่ะรับน้ำหนักได้แน่นอนนะครับ พี่ๆที่สนใจสั่งไปไว้ใช้งานนะอยู่ในตะกร้าแล้วนะครับ ยิ่งสั่งเยอะยิ่งมีส่วนลดนะ